เอาให้เพื่อนพร้อมกันเนาะ เอาพร้อมเด้อบัดนี้เด้อตั้งใจเด้อ ยกขาขึ้น ยกขาขึ้น เอา พร้อมกันเด้อเอากราบ กราบ กราบเอาว่าตาม ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ จตุปัจจัย และของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ เอายกประเภทมาเนี่ย สาธุครับ เอาเดี๋ยวละ อนิจจังสังขาราปะโตยธัมมิโนอุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข เออเอาให้เพิ่นแจ้งยอดที่ตรวจน้ำ เอาให้เจ้าหน้าที่เพิ่นลงมานับบัดนี้เอา เออยอดลงไปนะเพื่อผู้ใดสิต่อยอดให้ได้ฮอดสามสิบล้าน เออ เอากรวดน้ำเนาะ ครับกรวดน้ำก่อนเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา
สัพพิติโย
โย
วิวัชชันตุสัพพ
วิวั จั นตุสัพพะโร
โร โค
วินา
วินาสตุมาเตภวัตวันต
ส ตุมา ตา
รายโย
สุขี
สุขี
ติ
ติ
กา
ยุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเน จังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมา
วัฏันติ
อายุวันโน สุขัง พาลัง
เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อ สาธุบุญสาธุบุญเอาให้เพิ่นนับ ในขณะที่รอ อ่ะไอ้สมจิตเจ้าบ่ต้องไปนับ มอบไม้ให้เลย
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า พระเถระพระเถระ ลานุเถระนะครับพระสงฆ์ที่บ่อทองมื้อนี้ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี นะครับได้พาทีมงาน เอฟ ซี ลูกหลานของปู่ตาปู่ชีปะขาว ได้มาร่ำถวายองค์พระธาตุพนมนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาเห็น ศิษยานุศิษย์ของเจ้าพระคุณ ท่านพระครูเพิ่นนะครับ ที่ศึกษาเราเรียนต่อนะครับ ขอให้ ทุกรูปก็แล้วกันนะครับ ศึกษาสำเร็จทุกรูปก็แล้วกันให้ถึงเป้าหมายทุกรูป พอผมทรงนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของ มหาจุฬาคือกันนะครับ มหาวิทยาลัยสงฆ์มหาจุฬาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จบแล้วนะครับวันนี้มาเป็นกำลังใจ ให้ ทุกรูปนะครับ พระหรือว่าสามเณรทุกรูปที่ศึกษาต่อก็ขอให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีกันแล้วกันนะครับ กราบนมัสการสาธุนะครับ
เอากุหลาบแดงเห็นแน่ จะเพลงถวายแน่ เอาสดๆเลย
เอากุหลาบแดงกันหน่อยเป็นกำลังใจ ในผู้ที่ศึกษาต่อนะครับ กุหลาบแดง
บ่มีลำใบพูดเลยบ่ ลำใบพูดแน่จักก่อน ลำลองแน่จัก
ลำลองมีเสียงแคนบ่ มีแคนบ่ สาวแคนเอไหมนี่ เดี๋ยวมีครูเรานำนำถูกนำถูกก่อน ตอนยอดเดี๋ยวเท่าใดล่ะบุ๊ ท่านนายกโอ้ท่านนี่ต่อเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ครูมาลำลองที่เป็นผู้ถือผ้าให้ เออน้องว่านเขียนอะไรถือ เออมามาลุก ลุกขึ้นมา
ห้องหัวนางมาถึงแล้ว เสียงแซวแซวพวกพี่น้องเอินมาใส่ จำได้บ่พ่อใหญ่ห้องหวนมาตั้งแต่กี่หรือแฟนเจ้าเป็นลาวหรือ หัวใจนางยังปลาปลื้มบ่ลืมพี่ดอกคนหลัง คนเคยให้กำลังใจส่งมาไล่ใส่คอน้อง คนบ่สวยบ่รวยโก รูปบ่งามอาโต ขออภัยเด้อพี่น้องบัดมันทางพาบ่ดี หอบมวนมามือนี้เด้อพี่อย่าลืมฉัน เอียงหูมารอฟังอย่าดังของโลกเสือ แฟนเคยเจอแต่เขากี หลังเวทีเคยว่าโต หอบหัวนั่งขอกราบพ่อ หอบหัวนั่งขอกราบแม่ เป็นแรงใจทุกทุกท่าน บัดลงหานอย่านายสายนี่น้อง
มหามงคลกมลเปรม พระสงฆ์นิกรบ่เคยลืมยังปราบเปรมยังเสริมอุ่น พระพรทรงดีบ่สนแสงผิวใสส่องฟ้า ภาวะล้อมกล่อมใส จุดธูปเทียนดอกไม้ บูชาใส่ ในสวงโอบาทาปกเป็นโพธิพรม ได้สุ่มเลืองอยู่คือน้ำ ชาวสยามงามในฟ้า สะดุดีองค์ราชา ทะเลิงลาประมาหมื่น หายพระพรทรงเสินหายวันคืนทุกสุขอนพระพรแก้วไว้เวียน หาท่านว่าบ่คาดเคลื่อน ให้หมุนเปลี่ยนเวียนถวายภาวะละกายยามังเมิน เดินพระคุณบุญคำทรงกระทำบกขมเปรียว เมืองอีสานกำลังเขียว ผ้าไทยเกี่ยวให้โจดจอม องค์ผู้มีพลคือน้ำพรมอักษรล้อลงทับเก่า พระองค์เจ้า จงเจริญ นี่ น ก่อนล่ำก่อนนี้แต่งตั้งแต่องค์พ่อหลวงของเฮาบ่ท่านเสด็จสวรรคตเลยนำมาล่ำให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สาธุ ยอดได้เท่าไหร่ล่ะ อ่ะแม่ครูประกาศ
ค่ะยอดผ้าป่านะคะที่วัดพระธาตุ ยังก่อน พระธาตุพนมนะคะ วันที่สิบเก้ามิถุนายนสองห้าหกแปดนะคะ รวมได้ยอดสี่สองหกห้าหกค่ะสี่สองหกห้าหก สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบหกบาท ค่ะสาธุค่ะ
สาธุเด้อ อ่ะมาจับน้ำกันประเคนน้ำกันมา
มามาต่อตู้กันไป อ่ะต่อกันไป
โอ้ลงในภายงามขนาด ก็ อาตมาภาพ พระครูพนมปรีชากร ในนามผู้อำนวยการ โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุพนมในนามลูกพระลูกเณรทุกรูปก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณ โยมสมจิตแล้วก็ทุกท่านเนาะที่ร่วมกันในวันนี้ทั้งที่อยู่ณตรงนี้แล้วก็ที่รับชมอยู่ไลฟ์สดในตอนนี้ด้วยก็ขอบุญบารมีทั้งหลายเดชอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พิทักษ์รักษาพระธาตุพนม แผ่บารมีมาปกป้องคุ้มครองทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้วต่อองค์พระธาตุพนมก็ขอให้ความคิดความมุ่งหวังความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกนามเทอญ มอบนี้ให้หมดเลย ฝ่ายผูกแขนด้วยแล้วก็เจ้าสัวเนื้อดวง มอบคณะครับสาธุอนุโมทนาบุญ ได้ยอดปัจจัย ทั้งสิ้นนะครับรวมแล้ว สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบหก บาทโอ้ได้งามเนาะ เออสี่สองล่างบนหกหาหกได้นี่โอ้เอาอนุโมทนาบุญเด้อบาทนาสามสิบล้านบาทนี้ อนุโมทนาขอขอบคุณกับทุกท่านนะครับ ก็เจริญพร ในบุญบารมีทั้งหลาย ที่เราได้ร่วมสร้างมีโอกาสผ่านมาทางธาตุพนม นะญาติโยมทุกท่านนั่นแหละ นะครับมีโอกาส ผ่านมาทางนี้ก็เจริญพร ตลอดถึงญาติโยมที่ชมไลฟ์สดอยู่ณตอนนี้นะครับก็หลายช่องอยู่นะ ตอนนี้ก็มีการไลฟ์สดอยู่ก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าท่านใดอยากจะร่วมในการเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร นะครับตัดภัตตาหารเพลกับนักเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธาตุพนมก็เจริญพรประสานผ่านโยมสมจิตบ่อทองได้เลย นะครับมีความประสงค์อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ขอ ประกาศบอกบุญนี้นะครับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนปริยัติธรรมเปิดให้กับลูกพระลูกเณรได้เรียนม หนึ่งถึงม หก เรียนบาลีประโยคหนึ่งสองเรื่อยๆจนถึงประโยคเก้านักธรรมก็ชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกอยู่ณตรงนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เด้อ เชิญชวนบอกบุญ คณะญาติธรรมทุกท่านนะครับได้ร่วมบุญบารมีในครั้งนี้ทุกท่านทุกนามนะครับขออนุโมทนาขอบคุณครับ เอาเข้าไหว้พระน้ำกันเด้ออะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตัง